แต่เราวันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทีนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลขอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอให้คุณ พูดจาดีนิดนึงแล้วก็เป็นคนดีและรักษาบันหน่อยและมีระเบียบต่อเป้าหมายนี่แล้วดวงจะได้ปังแบบโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่สองนะครับเป็นไงเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมก็ ก็มีอะไรที่พอปังเหมือนกันนะครับขอให้คุณหนักแน่นในศีลห้านิดนึง วางจิตใจให้ balance หน่อย และก็อย่าอารมณ์แรงนะครับแล้วดวงจะได้ปังเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่สามมานะครับเป็นยังเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากสุดๆไปเลยนะจ๊ะขอเพียงแค่คุณ รู้จักศึกษา บริบทเป้าหมายของคุณให้เป็นครับ ใจเย็นหน่อยและมี mindset แบบคนสำเร็จ และคนรวยนิดนึงนะครับแล้วดวงคุณจะได้ปังแบบโคตรมากที่สุดไปเลยจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชิดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามไอเน็ตสุดนะครับอยากอนุญาตตีไปที่ชุดที่สามเด็ดสุดนะครับว่าตามเปอร์เซ็นต์ดีมีกว่าเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็หยุดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดรายงานโปรดกดเปย์คงหันใจนะครับและใครยังไม่กดติดตามช่องจากกรกลกดติดตามช่องจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัฒน์จากก่อนหมอดูวิธี สวัสดีครับ